ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดอาการล่าสุด น้องอุ้ม พยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผาง ตอนนี้มีข่าวดี ประกาศจากโรงพยาบาลราชวิถี เผยอาการล่าสุดน้องอุ้ม พยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผาง ที่ประสบอุบัติเหตุ รถฉุกเฉินชนรถบรรทุกพ่วง จากกรณีน้องอุ้ม พยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผาง ที่ประสบอุบัติเหตุ รถฉุกเฉิน ชนรถบรรทุกพ่วง ระหว่างนำผู้ป่วยส่งรักษาต่อ ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลราชวิถี ได้ออกมาระบุข้อความว่า ประกาศจากโรงพยาบาลราชวิถี เรื่องรายงานความคืบหน้าอาการน้องอุ้ม พยาบาล โรงพยาบาลอุ้มผาง มารับการรักษาตัว ณ โรงพยาบาลราชวิถี ฉบับที่ สิบเอ็ด ความคืบหน้าอาการผู้ป่วยในขณะนี้ พบว่าผู้ป่วยมีอาการคงที่ สามารถทำตามคำสั่ง ได้เป็นบางครั้ง ไม่มีอาการไข้ ไม่มีเสมหะ รู้สึกตัวดี ลืมตาเอง ได้ดีขึ้น แพทย์ได้ทำการเปลี่ยนท่อเจาะคอเป็นแบบชนิดโลหะ และยังคงมีนักกายภาพบำบัดเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้ได้ทำการฝึกเดินให้กับผู้ป่วย เพื่อช่วยฟื้นฟูกำลังกล้ามเนื้อขา ทั้งนี้หากมีอาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ทางโรงพยาบาลจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบในลำดับถัดไป โรงพยาบาลราชวิถี วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ